สีสันของผักและอาหารที่เห็นและชวนน่ารับประทาน บวกกับกลิ่นที่หอมคลุ้งไปทั่วทั้งบริเวณถนนเยาวราช เป็นอีกจุดดึงดูดที่สำคัญทำให้คนที่รับประทานอาหารเจ เลือกที่จะมาเดินชมและชิมอาหารบนถนนแห่งนี้
งาน ประเพณี งานเจของเยาวราชต้องถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญในการที่จะ ช่วยให้กรุงเทพมหานครบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสองด้าน คือในเรื่องของการ รักษาสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามและการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ความคึกคักของเทศกาลกินเจบนถนนเยาวราชปีนี้ จะมีให้เห็นอีกครั้งในช่วงวันที่ 24 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน เพราะตามปฏิทินจีนปีนี้มีเดือน 9 ถึง 2 ครั้ง ซึ่งเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในช่วง 3 อายุคน ณัฐกรทองประหยัดถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ข่าว5หน้า1 รายงาน